เพลงชาติไทย นะแล้วก็ให้ทำใบงาน นะใบความรู้นะครับ นะในเดือนของธันวาคม โรงเรียน นะครับก็จะมีการ นะครับติดสัญลักษณ์ของธงชาติเอาไว้หรือแม้แต่ที่บ้านของนักเรียนเอง นะครับที่บ้านของนักเรียนเองก็จะมีการติดสัญลักษณ์ของธงชาติเอาไว้ นะเอาทีนี้เรามาดูคำถาม นะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังไม่เป็นไร พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิดธงชาติไทยมีกี่สี
มีสามสี
มี3สี พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจของคนทั้งชาติถูกหรือผิด ถูก พิจารณา ธงชาติไทยแบ่งเป็น5แถบแนวแนวนอนถูกหรือผิด
ถูก
ถูกไหมเอาดูถูกไหมครับ เอาถูกต้อง ถูกต้อง ธงชาติไทยเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าธงไตรรงค์ถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูกไหมเอาดู พองอย่าลืมเซ็นชื่อกำกับมาด้วยนะครับ อ้าวทบทวนก่อน หน้าที่11 14 15 41 11 14 15 39 41ผู้ปกครองเซ็น รับรองมาด้วยว่านักเรียนเนี่ยทำงานมาแล้วแล้วก็ตรวจสอบรีเช็คให้ผมว่าทำงานถูกต้องไหมนี่คืองานชิ้นที่1ชิ้นที่2คือการทำคลิป การร้องเพลงชาติไทย ส่งมาในไลน์ส่วนตัว เน้นย้ำส่งมาในไลน์ส่วนตัวไม่ต้องส่งมาในไลน์กลุ่ม นะครับเก็บคะแนน10คะแนนสำหรับคลิปการร้องเพลงชาติไทยนี้10คะแนน นะ เวลานักเรียน จะทำคลิปอันดับแรกคือแนะนำตัวเองก่อนสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิยมแก้วยิ่งยงครับวันนี้ผมจะมาร้องเพลงชาติไทย หรือถ้าเกิดเอาแบบยาวๆสวัสดีครับ อะไรนะฮะ